อ่อนโยนสำหรับพืชผัก แต่รุนแรงกับหนอนและแมลง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร พบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคย วันนี้จะพามาดู ผักชีอายุประมาณ 40 วัน ปลูกในกระบะและในกระถาง ช่วงฤดูฝนเป็นช่วงที่ปลูกผักชีค่อนข้างยาก ทำให้ผักชีมีราคาแพง การปลูกผักชีเริ่มจากการเพาะเมล็ด ใช้เวลาประมาณ 3-5 วัน แล้วจึงนำมาปลูก วันนี้แม่อ้อยจะพามาทำสูตร ป้องกันหนอนและแมลง เป็นสูตรที่อ่อนโยนสำหรับพืช แต่รุนแรงกับหนอนและแมลง ที่สำคัญยังช่วยยับยั้งโรคเชื้อราได้อีกด้วย ใช้แค่กระเทียมและน้ำยาล้างจาน กระเทียมใช้ประมาณ 2 หัว นำไปตำให้ละเอียด ใส่น้ำร้อน 1 แก้ว พักทิ้งไว้ประมาณ 3 นาที จากนั้นนำไปเทใส่กระบอกฉีด ใส่น้ำเปล่าประมาณ 1 ลิตร กรองเอาเศษกระเทียมออก ใส่น้ำยาล้างจานประมาณ 1 ช้อนชา เขย่าให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วนำไปฉีดพ่นได้เลย ฉีดพ่นทุกๆ 2-3 วัน จะช่วยป้องกันหนอนและแมลง นอกจากนี้ยังช่วยยับยั้งโรคเชื้อราได้อีกด้วย สูตรนี้ฉีดบ่อยครั้งได้เพราะเป็นสูตรอ่อนโยน นำมาฉีดต้นกล้าข้าวโพดเพื่อป้องกันหนอนมากินใบอ่อน ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า